สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูฝันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั่นเอง ในวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสินค้าฟุ่มเฟือยคืออะไรเราไปทราบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปศึกษากันนั้น เราก็มาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันเหมือนเดิมเลยค่ะ คือหนึ่งนะคะ อธิบายความหมายของสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยได้ สอง จำแนกประเภทของสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยได้ สาม อยู่อย่างพอเพียงค่ะ ก่อนที่เราจะไปศึกษากันนั้น เรามาทบทวนความรู้กันก่อนเลยนะคะ สินค้านั้นคือสิ่งที่จับต้องได้ สามารถซื้อขายและแลกเปลี่ยนได้เพื่อตอบสนองความต้องการและความจำเป็นของมนุษย์ในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น บ้าน รถยนต์ อาหาร เป็นต้นนะคะ หรือว่าการบริการคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตน แต่เป็นกระบวนการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ที่ต้องการใช้บริการกับผู้ให้บริการนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ดูแลคนไข้ของพยาบาล การตัดผมของช่างตัดผมนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพสินค้านั่นเองนะคะ หรือว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะนักเรียน ภาพการบริการนั่นเองค่ะ ก็จะอย่างเช่น GrabFood นะคะ ไลน์ แมน ภาพต่อมานะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพการบริการนั่นเองค่ะ อย่างเช่นไปรษณีย์ เคอรี่ เจ แอนด์ ที และภาพนี้นะคะคืออะไรเอ่ย ภาพตัดผมนั่นเอง นั่นก็คือการบริการนั่นเองค่ะ ภาพต่อมาเป็นภาพรถยนต์ นักเรียนคิดว่าเป็นสินค้าหรือว่าบริการคะ ภาพสินค้านั่นเองค่ะ แล้วบ้านล่ะคะนักเรียนคิดว่าเป็นสินค้าหรือบริการเอ่ย สินค้าค่ะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ สินค้าและบริการนั้นมีความจำเป็นนะคะ ในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในการดำรงชีวิตนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือสินค้าและบริการนั่นเอง สินค้านั้นนะคะ สามารถจำแนกออกเป็นสองแบบนะคะ นั่นก็คือสินค้าที่จำเป็นอย่างเช่น อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือว่าเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ประกอบไปด้วยปัจจัยสี่นั่นเอง ที่ได้แก่อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคค่ะ นอกจากจะมีสินค้าที่มีปัจจัยสี่นะคะ ก็จะมีสินค้าในยุคปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือสินค้าและการบริการนะคะ กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์นะคะ อย่างเช่น ยานพาหนะ อย่างเช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยานยนต์ หรือว่าการขนส่งนั้นก็อย่างเช่น การโดยสารรถประจำทาง รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน เครื่องบิน เรือโดยสาร บริการรับส่งพัสดุ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร อย่างเช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ อย่างเช่น ตู้เย็น โทรทัศน์ เครื่องซักผ้า พัดเป็นต้นค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาศึกษาเกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ สินค้าฟุ่มเฟือยคืออะไร คือสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ย มุ่งตอบสนองความพึงพอใจนะคะ ในด้านต่างๆของมนุษย์ เป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะคะ อย่างเช่น เครื่องประดับ เครื่องสำอาง บริการให้ความบันเทิงนะคะ อย่างเช่นเลย เครื่องประดับนะคะ นักเรียนคิดว่าเครื่องประดับมีอะไรบ้างคะ แหวน ต่างหู สร้อย เป็นต้นนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเครื่องสำอาง เครื่องสำอางคืออะไรบ้างคะ ลิปสติก น้ำหอม ครีมทาผิวนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นบริการในด้านความบันเทิง อย่างเช่น โรงภาพยนตร์ หากนักเรียนไม่ไปดูโรงภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ดูหนังที่โรงภาพยนตร์ ก็สามารถที่จะดูได้ที่บ้านใช่ไหมคะ นั่นก็คือเพื่อให้เกิดความบันเทิงนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นสวนสนุก หากนักเรียนไม่ได้ไปเล่นที่สวนสนุก มันก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นการเล่นเกมนะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นนะคะในการดำรงชีวิต หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ สินค้าในปัจจุบันบางอย่างเนี่ยมีลักษณะของสินค้าที่จำเป็นและสินค้าฟุ่มเฟือยรวมอยู่ในสินค้าเดียวกันนะคะ อย่างจึงต้องมีการพิจารณานะคะ หรือว่าเจตนาในการใช้งานด้วย อย่างเช่น หากนักเรียนเนี่ยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เพื่อการติดต่อสื่อสื่อสารหาข้อมูลในการทำการบ้าน หรือว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นถือเป็นสินค้าจำเป็น แต่ถ้านักเรียนเนี่ยนำไปใช้ฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยที่ไม่เป็นประโยชน์นั่นก็ถือว่ากลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนั่นเองค่ะ อ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นในการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากนักเรียนเนี่ยนำไปเล่นเกมหรือว่าฟังเพลงดูหนัง นั่นก็ถือว่าเกินความจำเป็นในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็ได้จบเกี่ยวกับ สินค้าฟุ่มเฟือยไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอยติดตามชมกันนะคะ แล้วคุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะแยกประเภทของสินค้าจำเป็นและสินค้าฟุ่มเฟือยได้แล้วนะคะ ไว้เจอในกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ